ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยชินโดนะครับเขาได้ทำการปล่อยสปอย Shinobi Life สามมาให้เราแล้วนะครับทุกคนครับคิดว่ามันจะจริงหรือไม่จริงครับทุกคนเราลองไปดูวิดีโอกันดีกว่านะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ เอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาของผมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมแล้วก็ไอ้กี้กันอีกเหมือนเดิม ก็คือมีคนบ่นคิดถึงอ่ากีกี้ของผมนะครับกีกี้เอ้ยกีกี้มันอ้าปากได้แล้วเหรอทุกคนครับ ตอนแรกมันอ้าปากไม่ได้ปะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่เคยสังเกตกีกี้ตัวเองเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าจะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า ตอนแรกอ่ะเออทางชินโดนะครับหรือเรียวเกมคาริบอสอะไรพวกนี้นะครับเขาได้ทำการปล่อยวิดีโอมาให้ดูใช่ไหมคือตอนแรกผมก็ดูนะครับไม่ก็ไม่ได้มีอะไรนะมันเป็นเหมือนวิดีโอมีมอะครับทุกคนครับ แต่พอลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ยเขาเขียนว่า Shinobi Life สามนะครับทุกคนครับ Shinobi Life สามเลยนะเฮ้ย คือแบบว่าเขาส่งมาตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นมีมนะเขาทำเป็นมีมทำเป็นวิดีโอเล่นๆนะครับ แต่ที่จริงแล้วอ่ะถ้าอ่านข้อความดีๆเขาจะเขียนว่า Shinobi Life สามแล้วก็มันจะมีช็อตหนึ่งนะครับที่มันมีโลโก้ขึ้นมาครับทุกคนโลโก้ชิโลโก้ชิโนบิอ่ะเออ <laughs> ลิ้นพันนะครับ มันจะมีโลโก้ชิโนบิขึ้นมานะครับ แต่ลองสังเกตดูดีๆว่าไอ้โลโก้ชิโนบินะครับ มันไม่ได้มีแค่สองขีดนะครับทุกคนโลโก้ชิโนบินะมันมีสามขีดเลยนะครับอ่าคือแบบว่าตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่ามันเป็นโลโก้ชิชิโนบิธรรมดา คือชิโนบิมันจะมีสองขีดใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นภาคสอง แต่ว่าตอนเนี้ยเอ่อในโลโก้นะครับมันมีสามขีดนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอาวิดีโอเนี่ยให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนสังเกตดูเอานะ คือเขาเหมือนเป็นการวิ่งทัวร์ map อะทุกคนครับ เขาก็จะอ่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นโมเดลไก่นะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบว่าวิ่งไปตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับ เหมือนเป็นการ spoil map ไปในตัวนะ แต่ว่าเขาก็ยังทิ้งเอ่อทิ้งท้ายไว้ว่าใช้ดุลพินิจในการรับชมหรือใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ทุกคนครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการ เอ่อ spoil ออกมาแบบหลอกๆแบบให้เราดีใจ แต่ผมว่าไม่น่าหลอกนะ เรียวเกมไม่น่าหลอกเรานะครับ ถ้า spoil ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะหลอกเรานะครับ ทุกคนครับ เออ คือแบบผมแบบตอนแรกก็ไม่คิดนะไม่แบบดูผ่านๆนะครับ แต่พอสังเกตดีๆแล้วเฮ้ยนี่มัน Shinobi Life สามนี่หว่า คือแบบว่าเขาแบบเอาตัวตัวเองเป็นไก่อะแล้วก็วิ่งทัวร์ map แบบแวบๆนะครับ ให้เห็น map แวบๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะทำหลอกหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าเอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็คือแบบว่าคือเขาไม่ได้บอกไงว่าอันนี้มันเป็นของจริงนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าหลอกเรานะ ไม่น่าหลอกนะทุกคน เพราะเพราะว่าไม่รู้จะหลอกเอาอะไรอะ เออเขาคือเขาเอาตัวไก่อะตัวไก่ตัวโมเดลไก่อะโคตรฮาเขาไปวิ่งทัวร์ map ให้เราดูเลยนะครับ ทุกคนครับ เออแบบก็ไม่รู้นะว่าเขาจะหลอกเราไปเพื่ออะไรนะเฮ้ยไม่แน่นะครับ ทุกคนเราอาจจะได้เล่น Shinobi Life สามกันนะครับ ทุกคนครับอ่าอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่โอเคครับทุกคนครับเราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ มันเป็นวิดีโอสั้นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอขึ้น สาม สอง หนึ่ง ไปดูวิดีโอกันเลยอ่าทุกคนครับคือว่าดูวิดีโอกันเสร็จแล้วทุกคนมีความคิดเห็นส่วนตัวยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่าคือตอนแรกอ่ะก็คิดว่าเขาจะหลอกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเขาหลอกนะ แล้วถ้าสมมุติเขาทำจริง ๆ ขึ้นมาแบบว่าอาจจะแบบปล่อยมีมออกมาหลอกเราเล่นแบบให้เราขำๆกันเฉยๆนะครับ ไม่มีใครเชื่อนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเขาแอบซุ่มทำอยู่นะอยู่ดีๆโป้งมา Shinobi Life สามเปิดเฉยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เออเขาแอบอาจจะแอบซุ่มทำอยู่ก็ได้ อาจจะไม่บอกนะครับ อาจจะแบบปล่อยมาเป็นมีมขำๆนะครับ เป็นมีมแบบให้เราฮาๆแบบใครจะไปเชื่อใช่ไหมครับทุกคนครับ แต่อยู่ดีๆเนี่ยเกิดอยู่วันดีคืนดีนะครับ Shinobi Life สามเปิดมานี่ว้าวเลยนะ <laughs> พพี่ว่าเขาน่าจะแอบทำอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าใครมีความคิดเห็นส่วนตัวยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้เล่นแน่ๆนะครับทุกคนครับไม่ไม่น่าพลาดนะเขาเขาพา spoil map ขนาดนี้แล้วอะครับทุกคนครับ เออแต่แบบว่ามันก็เหมือนจะไม่มีใครเชื่อนะ แต่พี่เป็นคนหนึ่งนะครับที่เชื่อนะ พี่เชื่อนะครับว่าเราจะได้เล่น Shinobi Life สามกันนะครับ สาธุขอให้ได้เล่นทีเถอะครับทุกคนครับ <laughs> แล้วก็อย่าโดนลิขสิทธิ์อีกเลยนะ มันน่าจะได้เล่นนะจริงๆนะทุกคนครับ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่พร้อมกันหมดเลยนะครับ อือหือ น่าเล่นจริง ๆ ครับทุกคน เออ ก็เอ่อถ้ายังไงเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นส่วนตัวยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ เขาทำจริงหรือไม่จริงนะฮะ อันนี้ต้องลองกันดูกันนะครับ ทุกคนฮะเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ไปเช็ค Twitter เพิ่มเติมแล้วนะครับ เขาก็ขึ้นไว้ว่า preview อ่าอะไรสักอย่างนะ preview แบบ Shinobi Life สามนะครับ preview อ่ะเออ มันก็เป็นวิดีโอไก่เหมือนกันนี่แหละครับทุกคนครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับ อ่านี่นะครับทุกคนครับเขาเขียนว่า Preview of Shinobi Life สาม นะครับร้อยเขาเขาใส่เขาใส่เอ่อไฟมาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวร้อยด้วยนะ เนี่ยเหมือนเป็นการแบบ spoil ไปในๆนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> อันนี้อันนี้ make ขึ้นมาเองนะทุกคนครับ อันนี้คิดไปเองนะครับ แต่พี่ว่าน่าจะได้เล่นนะเนี่ยดูดิเขาใส่เลขร้อยไว้ด้วยอ่ะเออเฮ้ยเอาเฮ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยทุกคนผมตื่นเต้นนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยใครตื่นเต้นแบบผมบ้างครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนนะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับทุกคนถ้ายังไงเนี่ยเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า Shinobi Life สามเนี่ยมันจะได้เล่นจริงๆไหมนะครับส่วนตัวแล้วได้เล่นแน่นอนนะทุกคนครับอ่าฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับใครที่มีความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's the dream.